โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ TC Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มีน้องคนหนึ่งนะครับอยากให้ทำเกี่ยวกับเกม Pixel Gun 3D นะครับน่าจะใช่เกมนี้นะผมคิดว่าก็จะเป็น mouse keyboard นะ keyboard ผมจะใช้เป็น keyboard มือเดียวนะมีสายนะแล้วก็ส่วน mouse ผมจะใช้เป็น mouse บลูทูธนะครับในส่วนของ mouse บลูทูธจำเป็นต้องมีอุปกรณ์รับสัญญาณด้วยนะครับเอามาเสียบกับ USB Hub แล้วก็มาต่อกับตัว Adapt คือ Type C ไป USB นะครับแบบนี้ตัว USB Hub เนี่ยมันเป็นของคอมนะครับเราสามารถซื้อกับร้านคอมก็ได้นะครับในส่วนของวิดีโอนี้นะครับแอปพลิเคชันที่จะใช้จะเป็น GG Mouse Pro นะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลองไปพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคนะครับเชื่อมต่อแล้วนะครับก็ต่อเข้าไปตรงๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ามือถือที่รองรับอยู่แล้วนะมันจะเชื่อมต่อแล้วก็ใช้ได้เลยนะผมถ้าเป็นพวกของ Xiaomi อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพวก vivo Realme นะครับหรือ Oppo บางรุ่นนะครับจำเป็นต้องเข้าไปที่โหมดนักพัฒนาแล้วก็ทำการเปิด OTG นะครับผมก็ไม่ได้ยากนะครับมันจะอยู่ในส่วนของการตั้งค่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่ตัวแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับก็ไปที่ GG Mouse Pro ครับจากนั้นก็ไปที่การเปิดใช้งานมันก็จะมีหน้าต่างการแสดงขึ้นมาแจ้งเตือนแบบนี้นะครับกดยกเลิกครับ จากนั้นก็ให้เรามากดเปิดให้หมดนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้งานก็น่าจะรู้นะ ผมจะมาที่ฟังก์ชันเพื่อจะเปิดโหมดนักพัฒนานะครับเนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชันจำเป็นต้องใช้จากนั้นก็ไปที่ app เหมือนเดิมนะครับ1ก็เปิดแล้วนะครับต่อไปไปที่หัวข้อที่2นะครับ USB จะเป็นในส่วนของโหมดนักพัฒนานะครับก็จะเป็นแก้ไขจุดบกพร่องนะครับเราสามารถเปิดได้ผ่าน app เข้ามาเลยก็ได้นะครับจากนั้นก็มากดติ๊กถูกตรงนี้พอเวลานับเสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับเสร็จแล้วก็กด back กลับไปข้อที่3จะเป็นการเปิด debug ไร้สายนะครับก็กดตามเข้ามาเลยนะครับมันก็จะพาเราเข้ามาที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่มีแสดงว่ามือถืออาจจะไม่รองรับนะครับประมาณนั้น หรือเราจำเป็นต้องไปเปิดโหมดนักพัฒนาก่อนนะครับอย่างเช่นตอนแรกที่ผมไปทำข้อ1นะต่อไปก็จะเป็นการจับคู่นะครับเราก็กดจับคู่พอมาถึงโหมดจับคู่แล้วนะครับตรงนี้ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับมันจะมีหัวข้อหนึ่งที่เป็นการเปิดทับหน้าจอขณะตั้งค่านะครับก็หัวข้อนี้นะครับอันนี้ผมเปิดไปแล้วจากนั้นเราก็ไปที่การแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะครับตรงนี้ ที่เราเปิดมาเมื่อกี้นะครับกดเข้าไปจากนั้นให้เรากดจับคู่นะครับตรงนี้ พอเรากดจับคู่มันก็จะมีการแสดงให้เราใส่รหัสจับคู่นะครับแล้วก็กดถ้าเกิดว่าเราจำรหัสนี้ไม่ได้นะให้เรากดยกเลิกไปก่อนนะครับกดตกลงจากนั้นก็ทำการกดจับคู่ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กดใส่รหัส ปึ๊บ แบบนี้นะครับมือถือบางคนมันจะมีปุ่มกดที่ back กลับอยู่ตรงนี้ ของผมมันไม่มีผมจะรูดแบบนี้นะมันก็จะปิดไป แล้วผมก็จะมองเห็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็จะใส่เป็นเซตของ 6 ตัวตรงนี้นะครับ ก็จะใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็จะกดตรงนี้นะครับ เพื่อจะทำให้ Activate ได้นะ ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดเสร็จแล้วเราก็กด back กลับไปนะครับ ที่หน้าแอปพลิเคชันนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวทั้งหมด จากนั้นกดเสร็จสิ้น ผมจะเพิ่มเกมเข้ามานะครับ กดตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาเกมที่เราต้องการจะเล่นนะ เมื่อกี้จะเป็น Pixel Gun ใช่ไหม ก็จะกดเพิ่ม จากนั้นกดเสร็จสิ้น กลับมาเราก็เปิดเกมขึ้นมาได้เลยครับพอเราเปิดเกมขึ้นมาปกติลูกศรมันจะเป็นสีขาว ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ให้เรากดออกแล้วเข้าใหม่ดูนะ บางทีเรามีการซ้อนทับหลาย ๆ ครั้งนะ มันอาจจะมีการโหลดอะไรเยอะแยะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันนะ การตั้งค่านะครับผมก็จะไปที่ตัวไอคอนนะครับ ตรงนี้ก็กดเข้าไปที่ไอคอน จากนั้นก็บรรณาธิการนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มนะ เลือกปุ่มสัมผัสนะครับ กดขึ้นมาปุ่มหนึ่งแล้วก็กด W นะครับ เป็นส่วนประกอบของจอยนะครับ มันก็จะเป็น D-pad แบบนี้ เราสามารถย่อขยายได้นะครับ ก็ให้มันครอบตรงนี้ไว้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มอีกปุ่มนึงเพิ่มเข้ามา ตรงนี้จะเป็นมุมมองนะครับ น่าจะมีการอัปเดตแล้วแต่ก่อนมันจะเป็นโหมดทัศนคตินะครับ โหมดมุมมองเนี่ยตรงนี้ก็มีนะครับ มุมมอง FPS นะครับ ตรงนี้เราสามารถกดแล้วก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ มันขึ้นมาเลย แล้วก็กดบันทึกดูครับ ปุ่มมุมมองเมื่อกี้เราเอาเข้ามาทำไมนะครับ เราจะเอาเข้ามาซ่อน mouse นะ กดลูกกลิ้งตรงกลางลงไปนะครับปึ๊บ mouse หายไปแล้วนะครับ เราสามารถเดินได้ไหมนะครับ ลองดูเนี่ยเราสามารถเดินได้นะ ในส่วนนี้เรายังคลิกไม่ได้เนื่องจากว่ามันยังไม่มีปุ่มอะไรนะครับ แต่เดี๋ยวเราเดินไปก่อนแล้วกัน เดินไปตามเกมเลยปุ๊บมาถึงตรงนี้ละตรงนี้มีปุ่มกระโดดละ เราก็มาเพิ่มปุ่มกระโดดครับ กดบรรณาธิการนะครับ จากนั้นไปที่เพิ่มไปที่สัมผัส กด spacebar หนึ่งทีครับปุ๊บ ได้ปุ่มกระโดดมาละ จากนั้นกดพื้นที่ว่างๆนะครับ กดออก จากนั้นก็มาคลิกลากมาวางที่ปุ่มกระโดดแบบนี้ จากนั้นให้เราคลิกพื้นที่ข้างนอกนะครับแล้วกดบันทึกดูครับ กดลูกกลิ้ง mouse ลงไปนะครับ กระโดดดูฮะ นี่เห็นไหม กด spacebar กระโดดดู ได้ละ เดินไปหาปืนปุ๊บ ถ้าเล็งมันก็จะยิงเองนะครับ เราอาจจะไม่ต้องตั้งปุ่มยิงก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ตอนนี้มันมีปุ่มเพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นปุ่มนี้กับปุ่มนี้นะครับ น่าจะเป็นปุ่มยิงเองนะ เราก็เพิ่มปุ่มเข้ามาครับ บรรณาธิการกดเพิ่มสัมผัส แล้วก็คลิกเราก็จะได้ปุ่มยิงมาแล้ว พอเราได้ปุ่มยิงมาแล้วนะครับ เราก็ลากมาวางไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ มันน่าจะเป็นปุ่มยิงนะครับตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นเปลี่ยน magazine นะ ก็เพิ่มมาอีกปุ่มกด R นะครับ R ก็จะเป็นเปลี่ยน magazine จากนั้นลากวาง เสร็จเรียบร้อยกดบันทึก กดที่ลูกกลิ้ง mouse ลงไปตรงกลางนะปุ๊บซ่อน mouse แล้วก็ลองกด R ดู โอเค เปลี่ยน magazine ครับ reload ปุ่มยิงที่ผมตั้งไว้ก็ลองยิงดู โอเคครับ ไปแล้วฮะ let's go ไปขึ้นเครื่องกันนะมาถึงละมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะให้เราเลือกตัวนะครับ ก็เลือกเป็นตัวไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราเป็นโจรเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นนักธุรกิจ อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนะผมต้องเป็นนี่นักธุรกิจ to battle นะครับ แล้วก็กด accept connect กด to battle ไปนะครับ เราต้องการให้ mouse กลับมาเราก็แค่กด looking นะ ตรงกลาง มีปาระเบิดด้วยครับ เพิ่มมาอีกปุ่มนึงปาระเบิดปกติ น่าจะเป็นกด G นะ กด G ที่ระเบิดได้นะเคยเล่น FF นะครับ FF น่าจะกด G กด G แล้วกันไป เอาระเบิดมาครับ วางปึ๊บ จากนั้นกดบันทึกเรียบร้อย ซ่อน mouse ไปได้ครับ ลองสัมผัสดูครับ ลองสัมผัสดูครับ เพื่อนอย่ามาใกล้ เปลี่ยนกระสุนหนึ่งที โอ้ reload นานเกิน headshot ครับ headshot มาแบบนี้ก็โดนเนี่ยฮะ รออะไร เอ้ย มีตัววิ่ง ตัววิ่ง ตัววิ่งหลบหลบหลบเพื่อนหลบ เฮ้ยกระสุนหมดเหรอ กด G ครับ ทิ้งระเบิดไปก่อน เออกระสุนหมดกระสุนหมด โอ้ตุย กระสุนหมดครับ ไปกันต่อ โอ้แต่ปืนมีเยอะครับ นี่ปืนอยู่ข้างล่างมีเยอะ เราก็ตั้งเป็นเปลี่ยนปืนแล้วกัน เปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้ครับ หลบกัน ไปที่บรรณาธิการครับ แล้วก็เพิ่มปุ่มเข้ามา เลข1เพิ่มปุ่มเข้ามาครับ เลข2เพิ่มปุ่มเข้ามาครับ เลข3 4มันปืนจะเยอะมากครับ1 2 3 4ไม่พอครับ เพิ่มเข้ามาอีกเป็นอะไรดี E ได้ไหม G กับ E ผมโดนยิง เป็น Q ล้าน เพิ่มมาอีกเป็น E ปึ๊บ ครบ จากนั้นก็บันทึกครับ โซโล่โลด เมื่อกี้นายยิงใครเพื่อน นายยิงใครเพื่อน เรียบร้อยครับ จบ ตรงนี้ถ้าเป็นเมนูอื่นเราก็กด looking เพื่อเอา mouse มาคลิกได้ครับ ถือว่าดีครับ เกมนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมว่าโอเคนะ Battle ต่อครับ มีปุ่มซูมด้วยเห็นไหม เราก็กดเพิ่มครับ บรรณาธิการไปที่เพิ่มปุ่มนะครับ คลิกปุ่มสัมผัสนะ แล้วก็คลิก mouse ขวา ปุ่มยิงอยู่ mouse ซ้ายนะทุกคนโทษทีคลิก mouse ขวามาครับ แล้วก็มาวางตรงนี้เพื่อซูมนะครับ ลองคลิกขวาซูมดูครับปึ๊บ เราเป็น sniper แล้วตอนนี้ ไปครับ ไปซูมกัน แล้วก็ยิงซ้ายนะ ผมอาจจะพูดผิดนะ ต้องขออภัยด้วย เขาอยู่ไหนกัน โอ้นี่สไนแบบรัวสไนกลอะ ยังไม่ได้ยิงเลยอะ <laughs> สไนกลอะ หมดเกินสไนกลสไนกลครับสไนกล reload reload กด G ที่ระเบิด นี่เป็นไง ตูม เอาระเบิดมีลูกเดียว ไม่รู้ใครเพื่อนเราครับ เป็นไง เจอไอ้นี่ยิง เป็นไง เฮ้ยแต่ว่าถ้าเล็งมันก็ยิงเองอยู่นะ นี่ เราไม่ต้องกดยิงก็ได้ครับ อันนี้อยู่ที่เราตั้งค่าแล้วกัน ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น โอ้หลับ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  ต้องเจอลูกซองครับลูกซองบุ โอ้ยไฟนี่หว่าปืนไฟ จงดับดินไปซะ จงดับดินไปซะ โอเคครับทุกคนก็การตั้งค่ามีประมาณนี้แหละไม่น่ามีมากกว่านี้ครับในส่วนของตัวเลือกอะไรต่างๆก็อยู่ที่เราตั้งค่านะครับเราสามารถดึงไอคอนลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็กดบรรณาธิการนะครับแล้วก็กดเพิ่มนะครับเพิ่มปุ่มเข้ามาเสร็จแล้วก็กดบันทึกแต่ถ้าเกิดว่าใครตั้งค่าครั้งแรกนะมันจะมีพวกปุ่มพวกนี้นะครับปุ่มพวกนี้มันจะอยู่หน้าจอนะถ้าเกิดว่าเราต้องการจะปิดนะครับเราต้องการจะปิดให้เรามาที่ตรงนี้นะครับมาที่ไอคอนแล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าพื้นฐานนะครับตรงนี้น่าจะเป็นอันนี้นี่ครับเนี่ยอันนี้ปิดไว้แสดง HUD นะครับตรงนี้ให้เรามากดปิดตรงนี้ไว้เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดมันจะมีพวกปุ่มนี้ขึ้นอยู่หน้าจอเรากดปิดแบบนี้แล้วก็กดกากบาทออกได้เลยประมาณนั้นครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ